สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอาทิตย์ตี้ 17 มีนาคม 2567 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมาของตะวาก่อนนะเจ้า ตะวานี้ตี้ภาคเหนือมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัดในต๋อนก๋างวัน โดยมีรายงานอุณหภูมิสูงสุดตะวานี้วัดได้ 40.5 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเถิน จังหวัดลำปางเจ้า และตะวานี้ตี้ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยเป๋นบางพื้นตี้เจ้า โดยมีรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 1.7 มิลลิเมตร ตี้อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความฮ้อนปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ลักษณะจาอี้จะเยียะหื้อบริเวณภาคเหนือมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวัน ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้ฮ้อนเถิงฮ้อนจัดไว้ตวยเจ้า ในขณะตี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคเหนือต๋อนล่าง ลักษณะจาอี้จะเยียะหื้อบริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเป๋นบางแห่ง อันนึ่ง ในช่วงวันตี้ 19 เถิง 20 มีนาคมนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นก๋ำลังปานก๋างจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน และทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันออกพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ในขณะตี้ประเทศไทยต๋อนบนมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด และในช่วงวันตี้ 21 เถิง 22 มีนาคมนี้ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา เคลื่อนผ่านบริเวณภาคเหนือต๋อนบน ลักษณะจาอี้จะเยียะหื้อในช่วงวันตี้ 19 เถิง 22 มีนาคมนี้ ภาคเหนือจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกเป๋นบางแห่ง รวมเถิงอาจจะเกิดฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้เป๋นบางพื้นตี้เจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแถม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ตี้ภาคเหนือต๋อนบนมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวัน อุณหภูมิต่ำสุด 20 เถิง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 เถิง 40 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5 เถิง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือต๋อนล่างมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 25 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 40 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ บริเวณภาคเหนือของเฮา มีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวันเจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้ฮ้อนในระยะนี้ไว้ตวยนะเจ้า และในช่วงวันตี้ 19 ถึง 22 มีนาคมนี้ จะมีโอกาสตี้จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเจ้า โดยเป๋นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกเป๋นบางแห่ง ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนไว้ตวยนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือติดต๋ามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน